ใครเป็นช่างต้องดูคลิปนี้อยากเปิดร้านนะคะ ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะ มีงบไม่เกิน 20,000นะคะ ทุกคนมาเลยเดี๋ยววันนี้จะพาดูนะคะนี้ลูกค้ามาจากอ่างทองนะคะ ปิดไปก็ประมาณแค่17,000เองนะคะ ก็ได้ยางนอกยางในครบเลยนะคะ ลูกค้านี่ยางนอกลูกค้าก็เอาไปอย่างละ2เส้นไปติดหน้าร้านนะคะ แต่ว่ามีครบทุกเบอร์นะคะนี้เพิ่มความหลากหลายให้ลูกค้า แล้วก็ยางในพี่ก็บอกว่าเน้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนบ่อยนะคะ ใช้บ่อยเปลี่ยนบ่อยนะคะ มีผ้าเบรกหลังนะคะผ้าเบรกหลังของที่ร้านก็มีหลายรุ่นแล้วแต่ว่า พื้นที่ใกล้เคียงลูกค้านะคะ เป็นรุ่นไหนก็มีเวฟมีคลิกมีมีโอนะคะ แล้วก็รุ่นอื่นๆเนาะผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังนะคะ มี ชุดโซ่สเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็ราคาย่อมเยาเอาไปใครที่เป็นช่างก็คือเอาไปทำกำไรได้เลยที่เขาก็เอาไปอย่างละ10ชุดนะคะ ตะกร้าเดิมตะกร้าชุบนะคะ ร้านนี้ก็คือเป็นแบบเดิมด้วยแต่งด้วยนะคะ
แต่งด้วยซิ่งด้วย
ก็เลยมาแบบว่าสินค้าบางตัวนะคะ ก็เลยเอาติดไปอย่างละชิ้น2ชิ้นอย่างนี้นะคะ ก็ได้ราคาช่างเลยนะคะ ถ้าใครมาเปิดบิลนี่มีแผ่นคัสซิ่งเวฟ125ด้วยนะคะ ยางรองดุมนะคะกองเบนซิน ปั๊มเดิมเวฟนะคะ งานแบตเตอรี่ จานนะคะ อย่างเงี้ยใช้ใบหนึ่งนะคะ ก็เอาติดไปได้นะคะ เปิดบิลช่างแล้วนะคะ สาย
เว้นหยิบโทรศัพท์มาให้หน่อยดิเดี๋ยวมันสไลด์ลง
นะคะ นี่ ปลอกมือแบบนี้เนาะนะคะแล้วก็มีพวกคันเบรกนะคะ งานชุบใส่แทนของเดิมนะคะตะกร้าดีเลย์ไฟเลี้ยวงานชุบไฟอะไรพวกนี้
มา
หลอดไฟสวิตช์ไฟนะคะเยอะมาก
เสร็จประมาณเท่าไหร่ครับชุดนี้
17,000นิดๆนะคะ ไม่เกิน20,000อ่ะใครมีงบ20,000มาก็โหได้ของเอากลับแทบไม่ไหวนะคะ ทุกคนก็ใครที่สนใจนะคะ เป็นช่างนะคะ อยากมาเปิดบิลช่างนะคะ หรือว่าจะมาเติมของนะคะ ก็เข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ ใช้ตัวไหนมากตัวไหนน้อยนะคะ ก็มาคุยกันได้นะคะ
ไปเดี๋ยวมาเช็คของให้พี่